นักเดินทางทั่วโลกเลือกกรุงเทพเมืองเป็นมิตรที่สุดในโลก ปี 2024 นะครับ จากเว็บไซต์ Condé Nast Traveller นิตยสารท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นการเดินทางหรูหราและอิสระ ได้จัดอันดับเมืองที่เป็นมิตรที่สุดในโลกปี 2024 นะครับ รางวัล Reader Choice Award ประจำปี 2024 ไว้ 10 อันดับ จากการคัดเลือกของผู้อ่านนะครับ อันดับที่ 10 นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา 84.26 คะแนน ถนนที่คับคั่งตลอดเวลา รถไฟใต้ดินที่ไม่เคยปิด คนที่มีความทะเยอทะยานทำงานตลอดเวลา เพื่อเติมเต็มความฝันของพวกเขา ไม่น่าแปลกใจเลยที่นิวยอร์กได้รับฉายาว่าเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แต่ชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายและความเมตตากรุณาที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สิ่งที่แยกจากกันได้ โดยชาวนิวยอร์กมักจะยินดีที่จะหยุดพักจากตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายและยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนแปลกหน้า ความมีเสน่ห์ที่ไม่มีวันจางหายและไม่อาจต้านทานของเมืองนี้ไม่เหมือนใคร อันดับ 9 ชิคาโก อิลลินอยส์ คะแนน 89.66 ตั้งแต่กลิ่นไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ไปจนถึงเสียงเพลงแจ๊สที่ไพเราะ ชิคาโกเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกประสาทสัมผัส ในฐานะแหล่งกำเนิดของตึกระฟ้า ใจกลางเมืองอันล้ำยุคของเมืองนี้ ตั้งตระหง่านอยู่เหนือชายฝั่งทะเลสาบมิชิแกนที่กว้างใหญ่ มีเรือนำเที่ยวหลายลำที่ให้คุณได้ชมสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่งจากบนน้ำ คนในท้องถิ่นที่นี่ต่างชื่นชมคุณค่าของความสุข เล็กๆน้อยๆ เช่นฮอทดอกสไตล์ชิคาโกและพิซซ่าถาดลึก ทั้งสองอย่างนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าอาหารไม่จำเป็นต้องหรูหรา ก็อร่อยได้ อันดับ 8 ครับฮ่องกง คะแนน 89.70 ชุมชนแห่งนี้สมควรได้รับการกล่าวถึงเป็นพิเศษสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น จุดเด่นอื่นๆ ได้แก่ท่าเรือวิกตอเรียอันมีชีวิตชีวาของฮ่องกง ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่คึกคักทั้งในด้านการค้าและการท่องเที่ยว รวมถึงบาร์บนดาดฟ้าที่หรูหราและโรงแรมระดับ 5 ดาวมากมาย คาบสมุทรแห่งนี้มอบประสบการณ์ชมทิวทัศน์ด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่เหมือนใคร โดยแขกจะทัวร์ชมเส้นขอบฟ้าอันน่าทึ่งจากมุมสูงของเมืองนี้ อันดับ 7 เมืองมาราเกช ประเทศโมร็อกโก คะแนน 90.59 หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองมาราเกช มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าดึงดูดใจมากมายในทวีปอื่น โดยไม่ต้องเดินทางไปทั่วโลก ที่นี่คุณจะพบกับโรงแรมริยาตหรูหราตลาดที่คึกคักสำหรับการช้อปปิ้ง และอุณหภูมิที่ร้อนตลอดทั้งปีสำหรับการพักผ่อนในฤดูหนาวอันแสนสุข การเดินทางครั้งใดจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยหากไม่ได้ไปเที่ยวชมทะเลทรายอากาเฟ่ที่เต็มไปด้วยหิน ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสภูมิประเทศที่แห้งแล้งผ่านกิจกรรมสุดตื่นเต้น เช่นการขับรถ ATV และการดูดาว อันดับที่ 6 ครับประเทศญี่ปุ่นคะแนน 90.87 โตเกียวเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ดังนั้นจึงรู้จักผู้คนเป็นอย่างดี ชุมชนของโตเกียวมีความมั่นคง แต่ก็มีความกลมกลืนกัน ผูกพันกันด้วยการแสดงความเคารพ และมารยาทที่ไร้ที่ติซึ่งเป็นรากฐานของวัฒนธรรมญี่ปุ่น โตเกียวเป็นสถานที่ที่ผสมผสานประเพณีและความล้ำสมัยอย่างลงตัวครับ เป็นสถานที่ที่วัดโบราณและสวนซากุระ กระจายอยู่ทั่วทุกตึกระฟ้าที่สว่างไสวด้วยแสงนีออนสำหรับนักชิมที่นี่มีทุกอย่าง ตั้งแต่การรับประทานอาหารรสเลิศในร้านอาหารมิชลินสตาร์กว่า 200 แห่ง ไปจนถึงสูตรอาหารสำหรับครอบครัวในร้านที่ประดับประดาด้วยโคมไฟใต้รางรถไฟ 5 เคปทาวน์แอฟริกาใต้ คะแนน 91.30 เมืองเคปทาวน์เป็นเมืองท่าที่มีทัศนียภาพอันน่าทึ่ง และตั้งอยู่ในช่องว่างระหว่างภูเขาและมหาสมุทร Table Mountain คือสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมือง ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแห่งใหม่ เนื่องจากมียอดเขาที่ราบเรียบ ซึ่งสามารถเดินทางไปถึงได้ด้วยกระเช้าไฟฟ้า สวนพฤกษศาสตร์ก็เป็นสวรรค์ธรรมชาติขนาด 528 เอกตาร์ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หายากและนกพื้นเมือง อย่าพลาดเกาะโรบเบนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามน้ำ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเรือนจำเก่าที่เคยคุมขังเนลสันแมนเดลา และปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญสำหรับการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์อันซับซ้อนของเมืองเคปทาวน์ อันดับที่ 4 ครับกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย คะแนน 92 ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นประเทศที่เป็นมิตรเป็นอันดับ 4 ของโลก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เมืองหลวงของประเทศจะสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านของเราเช่นกัน กรุงเทพอาจดูอึดอัดในตอนแรกด้วยฝูงชนที่พลุกพล่าน อาหารรสเลิศ และมอเตอร์ไซค์ที่ดังสนั่นตลอดเวลา แต่ถนนที่มีชีวิตชีวาเหล่านี้ คือที่ซึ่งจิตวิญญาณที่แท้จริงของวัฒนธรรมไทย อยู่ดื่มด่ำไปกับตลาดที่มีสีสันของกรุงเทพ เพื่อสัมผัสถึงความคึกคัก จากนั้นจึงเยี่ยมชมวัดพุทธศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเพื่อทำจิตใจอย่างสงบ ท่ามกลางสถาปัตยกรรมที่ประดับประดาอย่างวิจิตรงดงาม อันดับ 3 ลาสเวกัส รัฐเนวาดา คะแนน 93.33 เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เมืองที่มีชื่อว่าเมืองแห่งบาปแห่งนี้ มีผู้คนใจดีอาศัยอยู่มากมาย เนื่องจากลาสเวกัสขึ้นชื่อเรื่องการเสพสุขและความชั่วร้าย แม้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวสุดเหวี่ยงของเมืองจะเหมาะสำหรับงานปาร์ตี้ แต่เมืองเนวาดาแห่งนี้ไม่ได้มีแค่คาสิโนและไนท์คลับเท่านั้น ออกไปสำรวจเวกัสสตริปด้วยการเดินป่าชมทิวทัศน์ ผ่านหุบเขาเรดร็อกซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องหินทรายรูปร่างแปลกตา หรือลิ้มลองเมนูอาหารฝีมือเชฟชื่อดังจากร้านอาหารชื่อดังทั่วเมือง อันดับ 2 ครับซิดนีย์ออสเตรเลีย คะแนน 3.85 ในซิดนีย์ผู้คนที่มีบุคลิกเปิดเผยได้พบกับวิถีชีวิตที่ผ่อนคลาย จนกลายเป็นชุมชนที่เป็นมิตรที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เสน่ห์ของเมืองที่โอบล้อมไปด้วยแสงแดดนี้ พบได้ดีที่สุดจากวัฒนธรรมชายหาดที่มีชายหาดให้เลือกกว่า 100 แห่งครับ ตั้งแต่กิจกรรมอย่างการเล่นเซิร์ฟ และดำน้ำตื้น ไปจนถึงอาหารอย่างอาหารทะเลสด และบาร์บีคิวริมชายหาด ชีวิตทั้งของคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวล้วนหมุนรอบแนวชายฝั่งที่สวยงาม ดังนั้นอย่าลืมนำรองเท้าแตะคู่โปรดของคุณมาด้วย และอันดับหนึ่งสิงคโปร์ สิงคโปร์ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองที่เป็นมิตรที่สุดในโลกจากผู้อ่านของเรา และมีชื่อเสียงมาตลอดว่าเป็นเมืองที่โดดเด่น เมืองรัฐบนเกาะแห่งนี้ มีชื่อเสียงในด้านแหล่งการเงินถนนหนทางที่สะอาดสะอ้าน มาตรฐานความปลอดภัยที่ไม่มีใครเทียบได้ และปัจจุบันยังมีชุมชนที่หลากหลาย ซึ่งมอบการต้อนรับขับสู้ชั้นยอดอีกด้วย สิงคโปร์ไม่ได้มีแต่ตึกระฟ้าที่หรูหรา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเท่านั้น เพราะสิงคโปร์ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งสวนครับ เนื่องจากมีสวนสาธารณะอันงดงาม และถนนที่เรียงรายไปด้วยต้นไม้มากมาย สิงคโปร์มีองค์ประกอบทั้งหมดที่จะบรรลุสถานะของเมืองในอุดมคติได้